สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ พาทุกท่านมากราบ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ และพิเศษสุดก็คือ มีการเปิดจองครับเหรียญเสือเผ่น วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ครับ แต่ที่ผมมานำคลิปมาให้ท่านชมนั้น เลยมาหลายวันแล้วนะครับ ผมไปก่อนหนึ่งวัน ไปเห็นบรรยากาศที่เขาเรียงเก้าอี้เตรียมตัวต้อนรับ ผู้ที่จะนะครับ ผู้ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาจะมาสั่งจองเหรียญรุ่นเสือเผ่นนะครับ ก็โหเห็นแล้วตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ภาพ ของเหรียญต่างๆนะครับ ในรุ่นนี้ มีติดไว้โชว์แบบ เหรียญใหญ่ๆ ภาพชัดๆ แต่ละเหรียญนั้นต้องบอกว่าสวยสดงดงามมากๆนะครับ เหรียญลงยาเหรียญทองแดง ไม่เป็นไรนะครับ ถึงผมจะมานำเสนอมาให้ชมกันหลังจากวันที่จอง ที่เปิดจองไปแล้วก็ตามนะครับ แต่คิดว่ามีประโยชน์และผมเองก็ภูมิใจได้ บูชาหลวงปู่สุด วัดกาหลงท่านนะครับ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ผมเช่นเดียวกันนะครับ วันพุทธาภิเษกนะครับ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แหมนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เป็นสิริมงคลทั้ง ทุกท่านและผมเองด้วยนะครับ ชื่นใจเห็นแล้วชื่นใจมีความสุขนะครับ เสือเผ่นรุ่นสามครับ วัตถุประสงค์ เพื่อจัดสร้างฐาน หลวงพ่อสุดองค์ใหญ่นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้องค์ใหญ่มากๆ สวยงามนะครับระลึกถึงบุญกุศลบารมีของท่านที่ท่านได้เมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านรวมทั้งผมด้วยนะครับ เป็นสิริมงคลสืบมานะครับ เจริญรุ่งเรืองสืบมานะครับ วันนี้ผมก็นำให้ทุกท่านได้ชมกัน อย่างมีความสุข โชคดีเจริญรุ่งเรืองนะครับ แวะไปทำบุญไหว้พระขอพร บารมีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ คุ้มครองทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมความปรารถนา โชคดีเฮงเฮงรวยรวย คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้สำเร็จนะครับ วันนี้ นำมาฝากกับบรรยากาศ เปิดจองเหรียญเสือเผ่นรุ่นสามครับ